นานๆเราจะได้รำร่วมกันนะครับสวยสวยจริงๆ
แผ่นดินที่มีหลายชนเผ่า รวมกันเข้าเป็นไทยนคร แหล่งธรรมะธรรมชาติน่าสะออน
เหมือนซ้อมด้วยกันมาสามปี
เป็นกลุ่มเป็นก้อนย้อนมีวัฒนธรรม แปดชนเผ่าเฮือนเย้าในถิ่น เวียดนามและจีนมารวมแต่เมืองงาม
อ่าน้องฝ้ายน้องฝ้าย
แต่ละชนเผ่ามีฉายาให้จำ
ค่าตัวเท่าเดิมค่าตัวเท่าเดิม
แต่ละชนเผ่ามีฉายาให้จ น่าฮักงดงามในความเป็นกันเอง เผ่าผู้ไทยละเรื่องชื่อมานานเผ่าไทยอ่อนหวานและเอาใจเก่ง
เล่นแปดร้อย รับสามร้อย
ม่วนมน
หนูจะบ๊ายบายกระทงครั้งสุดท้ายไปชีวิต บ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาใหม่นะ
ตอนนี้ไหว้เสร็จแล้วนะคะกำลังขึ้นไปค่ะ งานกระทงสนุกมากเลยนะคะ สนุกมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูกระทงนะคะ
เดินไหม
อืม
เจ็บ แม่
เจ็บเหรอ เจ็บขา
เหมือนร้านรองเท้าที่แบบให้มันเงาอ่ะแม่แอม
โอ้ หลายคนทำ
มูสมู
กระทงนี้นะคะ เพื่อนทำนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมาก
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกันน้ำตา ลบเงา
เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย งานละเอียดมากเลยนะคะ แต่ไม่ได้รางวัล แต่ได้ รางวัลใจของทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุก